สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับผมบุญนำโชคกา จะมีตัวเลขที่เด็ดนะครับผมสำหรับรัฐบาลไทย ของย่านาคีนะครับประจำงวดวันที่ 16 สิงหา2565 นี่นะครับหลังจากมือว่านนะครับผม เลขข้าน้อยย่านาคีเนาะเข่า20 ตรงๆบ่ต้องกลับครับเข่า20 ตรงๆบ่ต้องกลับ บาดนี้ย่านาคีเลยตามบุญนำโชคนะครับ ไปหายาอยู่ที่วัด เห็นบอกว่า ยาสิปล่อยเลขรัฐบาลไทยในคืนวันพระนะครับ พอบุญนำโชคเดินทางไปถึงครับก็มีทำการ เฮ็ดพิธีอย่างต่างๆแล้ว มีเรื่องเกิดขึ้นครับ FC ครับ มีเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมาเข่าย่านาคี มาเข่าย่านาคีบานี้ปล่อยเลขรัฐบาลไทยครับในคืนวันพระอีหลี เดี๋ยวเหตุการณ์สิเป็นจังไดเนี่ยบุญนำโชคจะพาไปเบิง ตั้งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชค เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ
กูสิมากล ปลูกบักพริกบักพายบักขอกบักเขือให้ลูกให้เต้ากูตัว
โอเคยากตัว
กูเมื่อยหลาย อยากเที่ยวหมากกับพ่อปั้นนั่น
เอาหมากมาให้ย่าเคี้ยวแหน่
บ่มีซ้ำบาดนี้
เมื่อพันหมางเลย
ที่ได้เตรียมไว้บ่เนาะบาดนี้
โอ้ยย่างไหนไฟแจ้งไปแม่
ตาหมากกูมาทำแม่สู อยู่ไสล่ะตาหมากกูก็ได้
แลนเลย
เฮ้ยกูลุกบ่ทนกูเมื่อย
จั่งใดน้อย่าเอ้ย
เที่ยวมาก่อน
กูลุกบ่ได้กูสิเว้านำลูกนำเต้ากูลุกบ่ทนกูเมื่อยกูน่ะ โอ้ย ผู้ใดน้อสิมายกกูขึ้นกูเมื่อยบ่ได้ เสียมหน่อยกูมาแม่อยู่ไสละเสียมหน่อยกูแม่
น่าจะได้เด้เอา
ใส่นอกบาด
มาเลยมาให้ย่าดู
เด้เด้ เออ เดี๋ยว
เตรียมไว้แล้ว
เสียมเสียม
เด้
เสียมย่า
เก็บ น่ากินนาลี่มาจมยาคืนแน่ลูกอย่าเคี้ยวหมากอย่ากินน้ำเพราะแห้งแล้วกูลุกบ่ทน
ไป ลุกขึ้นอย่างนี้นะ
กูลุกบ่ได้กูเมื่อย อายุกู 3,000 ปีแล้วกูลุกบ่ได้
ผู้ใดยกขึ้น
ลุกขึ้นนานี้
ผู้ใดยกเพิ่นขึ้น
กูลุกบ่ได้ กูเฒ่าหลาย
เอาแห้งว่ะยา
กูบ่มีแรง
เอาแห้งว่ะ
กูยกบ่ขึ้นกูเมื่อย
ดูไว้เนี่ย ยากตัว ยาก
ย่าทวด
เขียน ซื้อเลย
เสียมเอาเสียมมาให้ย่าดู
เสียม เสียมเสียม เสียมเสียม
เฮ้ยกูเฒ่าหลายกูก็อยากมาเบิ่งลูกเบิ่งเต้ากูนะ
เสียมก็เมียนไว้ขุดแล้ว เสียมก็ได้
เสียมเพิ่นเสียม อันไหนของเพิ่น
วางเลย
นี่ก็หมากเพิ่นบอก
เนี่ย
กูอายุ3,000 ปีแล้วกูก็สิอยู่นำหมู่สูสิได้จักมื้อได้7 มื้อบ่ กูว่ากูสิอยู่ได้7 มื้อบ่ลูก อายุกูได้3,000 ปีแล้วกูสิอยู่นำลูกนำเต้าได้พอ7 มื้อบ่
ได้อยู่ยา
เฒ่าหลาย
เขียนเลย
เฮ้ยมาน้ำมากินนะสู
แล้วหรอควรไม่
น้ำ
อย่าไม่ปูสูบดู
แก้ว แก้วบอกนี่หลอดบอกหลอดอยู่ในพุ่นน่ะที่พุ่นบอก
เฮ้ยกูอยากฟ้อนอยากฟ้อน
งา งายกรถงา
อยากฟ้อน
เอาน้ำสิความ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิความ
ยมื้อนี้กูดีใจหลายกูอยากฟ้อนนำลูกนำเต้ากูเด้อ โอ้ยจังแม่นเอาน้ำขวดใหญ่ให้กูคักกูแน่แท้
ย่านยาบ่อิ่ม
แก้วน้ำบ่มีบ่ลูกคือจังเอามาแบบจังซี่
แก้วแก้วแก้ว แก้วโอ้ย
กูสิเอาเมื่อตัวจังซี่
อ่า ตุกเห็นบ่
ฟันก็บ่ได้ฟันเลย มันเข่าฟันอะไร
ยกรถยาไม่ได้กินหลาย
ไอ้ตัวมันเป็นฟัน
เป็นจังไดก็ไฟพันหมากนะมันพันเนี่ย
มันน้อยฟันฟัน
อืม
แม่แม่ปั้นหมากให้ย่าไหม
เขาเฮ็ดบ่เป็น
โอ้ยน้ำอันนี้กูกินบ่เป็น
เอาน้ำหลวง
น้ำเปิดเลยนั่นมันไปกินเรื่องครับ
อย่าเอาสิงเอาเสือมาให้กูกินกูบ่กิน
รู้จักปันยังเด้
โอ้ น้ำสิงเป็นสั่งสุดเลย
แต่น้ำมันนี่น้ำมันนี่
ลืมแล้วน้ำตา น้ำสิงเลย
น้ำสิงเป็นบ่กินนี่
น้ำสิงเพิ่นบ่กิน
เฮ้ยกูสิหัก
เป็นรู้จักปันยังเด้
เอายาเอาขวดไหมยา
เออตัวนี้พอว่าอยู่
ไปกินน้ำสิงนี่ นะรู้จักปัน
อืมเพิ่นก็สั่งเลยสิงสั่งเพิ่นบอกเอา อืมเฮาก็ลืม
โอ้ยมีแห้งหลาย ใส่น้อย หูบ่อายุย่านี่จักปี
คำหมากคือโดนอะไรได้
3,000 ปี อายุยา3,000
คำหมาก
ป
เขียนไป
สิมาอี ยู่จัก 7 มื้อเด้อ
มันติดต้น เขียนได้
3,000 ปี
เขียนได้
มากูก็อยากม่วนนำลูกนำเต้า
เก็บแกนคูน นี่แกนคูน เก็บแกนนั่น
เออกูอยากเที่ยวหมากแหม
หมากซ่าคุณยาย
เอายาสูบไหมกูสูบก่อนก็ได้ดอกว่ากูอยากสูบ
จะสมัย
ปูนินตาสิมาแย่ง หญ้าได้บัด
เอายาตรวจไปแล้วบ่
บ่มีมีขี้เด็ด
อยากสูบ
มีผิด
มีเด้อบ่ได้
ยา
เอ้าไม่แซ่บ
เตรียมยาสูบให้เด้อ
เอายากอกยาให้สูบเนี่ยนะ
จานเป็นใส่เอาไปจานนี่ได้ไหมให้เขา
จ้าประเทศ
บ่ได้มาด้นละใดวัดดอนกล้วย
เสียงมาก
เอาเพี้ยนแล้วเนาะมา
บ่คิดฮอดลูกบ่
เสียงมาก
กินหอดอยู่
ย่า
ยาสูบยา
แต่เรานอก
สูบยาคือกอกหน่อยสิสูบจังไหนนี่เอะเละนึงสูบบ่เป็นดอกอยู่ทางคุณเขาบ่ได้พันยาจังสี่ดอกว่าเป็นตาสูบ บ่พาไปสูบดอก
นี่สิสูบยาได้มาสูบมันคือบ้านเขาเลย
เอากองใหญ่ไหมอ่ะ
แล้วใบตองอันนั้นแล้ว
กอกซ้ำนี่บ่เป็นตาสูบดอก
กล้วยบ่มี
ตองกล้วย
นี่
มีบ่ล่ะยายพัน
นี่กองใหญ่
ตุ๊บเจ็ด
นี่ก็คือบ้านเขา กูอยู่
จังไดล่ะบ้านเมืองวัดดอนกล้วยเป็นจังไดซุมื้อ
เอ้า
เป็นตาโศกเป็นตาหมานบ่คันว่ากูสูบยาไปจังสี่กูบ่มักสูบ
ยังไง
บ่เป็นตาสูบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อืมอืมอืม
โอ้
อืม อืม มาให้อันคุยเขามาเขาบอก
คำหมากได้หรือบ่ยาย
ไม่เอาบ่มีความหมากเราอยู่
อืมอืมอืม
อยากเรื่องเราจ้ะ
ไปเฮ็ดอย่างนี้
ไปให้กูแน่
โดนแล้วเนาะปู่ใส่น้อยก็บ่ได้มาในวัง30 ปีแล้ว
มา30 ปีแล้ว
30 ปี
มึงใต้ผากไปใส่ล่ะ ฮะ
คำหมากว่า
อืม
เมืองนคร ปู่มาแต่เมืองนคร
บูเพชรอยู่ดีสำบายดี เป็นจังไดหลวงปู่
เอ้า
อยู่ดีสำบายบ่ขะน้อยบ่ได้มาโดนแล้วเด้ขะน้อยบ่ได้มาโดนแล้วเด้
บ่เบิ่งบ่ บ่เบิ่งบ่สำบายบ่สำบาย
ขะน้อยบ่ได้มาโดนแล้วขะน้อยกำลังมาขะน้อยอยู่เมืองบาดาลพุ่นเด้ขะน้อยกำลังขึ้นมา
เมืองบาดาล
โดย
เมืองบาดาลเขาว่าบ่ได้เกี่ยวสวยแหวนเงินทองมาฝากลูกฝากหลานทั้งสี่บ่
โอ้ยอยู่นี่ก็มาสิอึดสิอยากอีหยังก็พากันกลพากันขุดเอาเถอะแม่
บ่จังไดปู่ย่าบ่ให้มันสิได้
คุณมองไหนค่ะ
ให้มาตัว
รักษาบ่คุ้มก็บ่ให้แล้ว
ให้บ่เนาะ
อยากสะสูบยาก็สูบบ่เป็นตาสิแตก
ผู้หาสิได้สร้าง
ทิ่มแม่มันใส่
มันสิได้ซ้ำนี่ตัว
เอากินหมากกินหมากง่ากินหมากค่ะ
เคี่ยวหมากจังได๋บ่ฮู้เคี่ยวหมาก
ไม่เคยมา พอปู่ตาไม่เคย
เคยเคี่ยวหมากเอาหมากมาเคี่ยวจังได๋
แต่มาบ่เจ้าแหวนเงินทองโชคลาภบารมีมาบ่เจ้
ได้มาอยู่แต่ว่าสิรักษาคุ้มบ่
โอ้ย ลูกหลานอยู่นี่หลายคนเลย แต่ลูกแต่หลานทั่วเบิ่งอยู่นี่
เป็นจังไดไทบ้านไทเมืองซุมื้ออยู่ดีสำบายตัว
โอ้ยซุ่มผมกันจังซี่แล้วบ่ได้กินได้ส้มเลี้ยงลูกหลานนี่บ่นี่แจกยาวๆอยู่มีแต่ลูกแต่หลานเฮา
มื้อนี้สิเอาของมาฝากมาตอนตัว
เออ นี่นี่
ลูกขอคารวะเด้อท่านปู่
ฝากมาต้อนกับให้ตัว้
โอ ยเจริญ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 
ได้มากเลย ให้ตัว
องค์ชายน้อยและ
ได้กันสร้างกันแปลงอยู่นี่
หรือ องค์ชายแสงทวี
ท่านเอามานำก็บอกลูกบอกหลานตัว
อยู่จังไดมาจังไดเดี๋ยวนี้คือขัดขัดเขินเขินมาเป็นแต่ย่านเป็นตานี่แท
ขาดเขินเขิ น้
เป็นแต่ย่านแท้
องค์ชายแสงทวีอยู่เมืองนคร เดี๋ยวนี้อยู่เมืองนคร
มาแล้วนี่สิมาจังไดไปจังได
สิมาเฮ็ดมาสร้าง
โอ้ยสาธุนำ สาธุนำค่ะน้อย
สิมาเฮ็ดมาสร้างอยู่ในวัง
ถ้ามาจังสี่ก็สิให้อยู่ สิเอาจังได เอาทรัพย์สินเงินทอง
เอา
หรือสิเอาแหวนเอาแก้วมานี่
ทั้งสองอย่าง
เอา เงินทองล่ะพอได้เฮ็ดมาเฮ็ดมาสร้าง
เอาเบี้ยบ่
เอาเบี้ย
โอ
เอาเบี้ย
้ สิเอาจักโกดนอบัดนี้สิเอาจักโกดนอ
น้ำปูนี่ละ เดี๋ยวจะปูดี สมมาพระควรให้ลูกหลานตัวใดก็
ครับ
ให้มา
เงาน้องมาแบบนี้
เข้าไป
แต่เก่าก็ว่าปูนี่ละ
อันนี้
เอาขันมานี่บ่ยอมเด้อมายามใดบ่เคยสิว่าสิบ่ให้เด้
บ่ยอม มาปวดลูกหลานกันตัว ให้เขาร่ำเขารวย
ที่ หา
มีอยู่มีกินมีใช้ทำบุญ
ที่เขาอยู่คน ผู้ได้กัน
มันมาพอวอพอวอ
มาเฮ็ดบทสร้างนี่ละ
มันมาพอวอพอวอ กูหนีจากวัดดอนป้ากล้วยกูไป70 ปี
เขาคนมาถึงมือเราเงิน
70 ปีกำลังมา
สาธุทุก มาแน่นอนบ่
70 ปีมาเยี่ยมเธอนึง70 ปีเลยมา สิว่าจังไหน
70 ปีก็70 ปีตัว
ก็นั่นล่ะ70
ปู
ปีสิมาให้ อวยกำลังอวยมาสิมาเฮ็ดมาทำมาสร้างซอย
ปูไฟน้อยกติมาเฮ็ดมาสร้างอยู่นี่ละ มาช่วย พระอาจารย์อยู่นี่ละ
เอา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 ให้ปูเพชรมาหับเอาเด้อนี่
ที่ทำปูเพชรนี่ละ ปูเพชรมา
กูมีเงิน70 บาทเนี่ยมาฝากเบี้ย70 บาทนี่ฝากให้มื้อนี้ละมีซ้ำ 70 บาทนี่ละบ่มีหยังให้
ทำปูมาทำปู
ปูเพชรบ่ได้ยิน
ผู้ใดก็เที่ยวตัว70 บาท70 บาทเอาตัว
คันอยากได้ก็มารับเอา ถ้าบ่เอาก็อยู่ซื่อๆอย่าเฮ็ดอย่าสร้าง
70 บาทเอาไว้ทั้งใต้ทั้งเทิงนี่เอาไว้ใส่
ไว้ เดี๋ยว
เอาไว้ใส่ 70 บาทเอาไว้ตารางหรือไว้ทั้งเทิง
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนคุณสิเอาไว้ทางไหน
เอาไว้ใส่เอาไว้ทั้งเทิงบ่หิ้งบ่หรือไว้ใส่
เอาไว้สูงสันตัว เอาไว้ถึงสูง
70 บาทถึง70 บาทเสียงไว้ทั้งไหน
เอาแถม20 บาทไปอีกไปให้มันเป็น7
บ่ บ่ไว้ตารางตัว
บ่ไว้เทิงนี่ละ
เอาไว้ทั้งเทิงโอ้ไว้ทั้งหิ้ง
เอาไว้เทิง
แถม20 บาทไปอีกพอได้เฮ็ดพอได้ทำ
โอ้ คัก คักก็บอกว่าเสียงดีแล้วบ่เสียงดีแล้วบ่
ก็บ่มีแนวมาฝากมาตอนมีซ้ำนี้ตัว
เอาไว้ทั้งหิ้งก็สิม่วยไปทั้งตัว
มาคันปึกมันหนาเอาปากกามาเบิ่งสิเขียนให้
ปากกาไปปากกาไปบัดนี้
มันชัดให้มันเจนเบิ่ง
ของแท้แล้วบัดปากกาไป
มา
ใส่ปากกาใส่มือปากกาใส่มือ
ได้สร้างตัวนี้ละ
โอ้ย
เอาซ้ำนี่ก็พอเนาะ ใส่ละทางเขียนเพิ่นอยู่ทางไหน
เอาไว้มันดีได้เงิน70 บาทเอาไว้ทั้งเทิงเลยเขาได้ด้วยสิลักเอาเด้
เด็กน้อยพี่บาพี่บอหยัง
ย้ายมันหล่นลงมาแท้ๆ
คักบ่ อีแม่ใหญ่เฒ่า อีแม่ตู้อึบ เราให้จังซี่ บ่ต้องไปแจกจ่ายผู้ใดให้ซ้ำนี่ให้มันรวยไป แต่ว่าสิไปเล่นน้ำได้บ่นี่ ตัวนี้ลงเล่นน้ำเด้อ ลงเล่นน้ำนะ
งามบ่
ตัวนี้ขึ้นโคกไม้
ขึ้นกกไม้
ตัวนี้ขึ้นกกไม้ ตัวนี้เล่นลงน้ำ เล่นลงน้ำ
แก้วสามลูกให้งามแท้เนาะยา
เล่นไปมา ปาติโท เล่นไปมาตกมาปึ๊บจังสี่เนาะตกมาจังสี่ ตกมาอยู่จังสี่อีกหามันลงป่องเก่า
อืม
ลงป่องเก่า
อืม โอ้แก้วมันนี่สามลูกนี่งามเนาะยาเอ้ย
เบิ่งเอาลูกเบิ่งเอา
งามงามงาม
เบิ่งเอาพากันเบิ่งเอา งามกูให้ซ้ำนี่ลากูด้นแล้วกูบ่ได้มา
โดนแล้วเนาะปู่เนาะ
นี่กูอุตส่าห์ขับเกียนมาตั้งไกลพูนมาแต่เมืองบาดาลพุ่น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 มาแต่เมื่อเช้า กำลังมาหอดบ้านเมืองของมุสู มื้อนี้กูเอาโศกเอาหมานมาให้เด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้มารับมาตอนเอา
ลูกแก้วสามลูกนี่งามงามงาม
กูบ่หยังบ่มีให้ใส่หน่อยเบิ่งเบิ่งคือบ่
โอ้ย
คือบ่ เป็นตะหมานบ่ เบิ่งเบิ่ง คือบ้านคือเมืองบ่ คือหมู่เขาบ่ บ่มีหยังให้มีส่ำนี้ตัว
โอ้เห็นมืดมือมืดสินเลยโอ้ย <laughs> ลูกแก้วสามลูกนี่งามลูกหลานจะเอาไปไว้เบิ่งเถอะ ไปซื้อไปหาไว้ลูกแก้วสามลูกนะ
สิได้ล่าและบาดนี้เอาโศกเอาหมานมาให้แล้วสิได้เมื่อเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ครับ อ่า
ยา
เนี่ยตัวจบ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 
ครับครับ เดี๋ยวมันก็ตื่นดอก นะ นะ
คืนนี้แห้ง
นะ